สายลับของเรานอกจากจะเจอตัวอ่อนชีปะขาวตัวแบนแล้ว ก็ยังเจอตัวอ่อนแมลงปอน้ำตกเขียว ตัวอ่อนแมลงปอเข็มธรรมดา ตัวอ่อนแมลงเกาะหิน ตัวอ่อนแมลงช้างกรามโต ปลากระทิง และหอยต่างๆค่ะ โอ้โห ไม่ใช่น้อยเลยนะคะเนี่ย เมื่อกี้แอบเห็นตัวอะไรแวบๆ คล้ายๆหนอน มันคืออะไรกันแน่คะ สายลับมานะ
ตัวอ่อนแมลง
ตัว อ่อน แมลงสร้างรังดักแด้
ที่แท้มันก็คือตัวอ่อนแมลงสร้างรังดักแด้ ที่ชื่อหนอนผีเสื้อกลางคืนน้ำนั่นเองค่ะ เจ้าตัวเนี้ยจะมีขาสองแบบนะคะ ขาจริงจะไว้สำหรับการเดินค่ะ ส่วนขาปลอมมันจะใช้ไว้ยึดเกาะเพื่อการทรงตัวนะคะ มันจะอาศัยอยู่ในน้ำประมาณ1ปี เมื่อโตเต็มที่จะเข้าดักแด้ โดยมักจะสร้างรังดักแด้ติดไว้ตามก้อนหิน ตัวเต็มวัยที่ออกจากรังดักแด้ก็จะว่ายหรือว่าคลานขึ้นบนบก ตากปีกจนแห้งแล้วก็หาคู่ผสมพันธุ์ค่ะ เพื่อวางไข่กลับลงไปในน้ำนั่นเองค่ะ ตัวเต็มวัยอาจจะมีอายุสั้นเพียง1วันเท่านั้นเองนะคะ
เมื่อกี้เราไปหาแล้ว มีอะไรที่เหมือนจุดแรกเมื่อกี้มั่งอะ ตัวไหนที่เหมือนจุดแรกเมื่อกี้ นะ อะไรแล้วอ่ะเขาเรียกอะไรแล้วนะ
มวนจาน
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 มวนจาน นะครับมวนจานนะครับ
แล้วอะไรอีกอ่ะ อันนี้อ่ะเหมือนกับตัวเมื่อกี้ไหม มีไหมเมื่อกี้จุดแรกเขาเรียกอะไรล่ะ
แมงปอเข็มธรรมดา
ปอเข็มธรรมดา
แมว
นะครับน้องครับ นี่สัตว์ที่เราจับมาได้จะเป็น ตัวอ่อนชีปะขาวตัวแบนนะครับซึ่งจุดที่2เนี่ยถ้ามีแมลงตัวนี้อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ก็จะแสดงว่าน้ำพื้นที่นั้นจะเป็นน้ำใสสะอาดนะครับแล้วก็สัตว์เหล่านี้ที่เราจับมาวันนี้นะครับบ่งบอกน้ำที่เราใช้เนี่ยบ่งบอกไปถึงอนาคตที่เรา จะใช้น้ำนี้ด้วย สัตว์เหล่านี้ที่เราพบในจุดที่2เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะใช้ออกซิเจนสูง ถ้าออกซิเจนไม่เพียงพอหรือว่าน้ำขุ่นไม่สะอาดเพียงพอเนี่ย
เนี่ยอย่า ตกลงในน้ำเลย
สัตว์เหล่านี้ก็จะไม่มีในพื้นที่นั้น นะครับสังเกตได้ง่ายถ้าน้องๆได้สัมผัส ตัวอ่อนชีปากขาวสีตัวแบนเนี่ยมันก็ บ่งบอกน้ำในพื้นที่นั้นนะครับ
แม่น้ำสายบุรีมีแหล่งกำเนิดในเขตแนวชายแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียค่ะ จากยอดเขาต่างๆของเทือกเขาสันกลาคีรี ไหลลงสู่อ่าวไทยที่อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีค่ะ แม่น้ำสายนี้ได้รับอิทธิพลของน้ำทะเลบางส่วน ทำให้น้ำมีสภาพเป็นน้ำกร่อย เป็นผลให้ในบริเวณนั้นๆ มีระบบนิเวศที่หลากหลายค่ะ ที่สำคัญแม่น้ำสายบุรียังไม่ถูกรบกวนจากสิ่งกีดขวางทางน้ำ จึงทำให้ระบบนิเวศที่นี่ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ